ตรงนี้นะครับก็คือ เป็นว่านริดสีดวงนะครับ เนี่ย ส่วนลักษณะของ ต้นใบจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับส่วนหัว นะครับก็ กำลัง จะออกหัวนะครับให้ เอฟ ซี นะครับผมก็พยายามที่จะ ให้เขาเกิดหัวให้มีหัวให้เยอะๆนะครับ อันนี้คือ ลักษณะของดอกนะครับจะคล้ายคล้ายดอกกระเจียวนะครับพืชพวกนี้ จะเป็นพืชตระกูลขมิ้นนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่มีอยู่แล้วนะครับก็ สามารถ นำมาใช้ได้นะครับ นี่ อันนี้เป็น ว่านริดสีดวงนะครับ แกนใบนะครับ ถ้าแก่แล้วจะออกสีม่วงไม่เยอะนะครับถ้ายังอ่อนๆอยู่สีม่วงจะเห็นได้ชัดเห็นนะครับกลางใบ นะครับนี่ ลักษณะ ถ้าต้นที่เขาออกดอกนะครับเช่นต้นนี้นะครับหรือไม่ก็ต้นนี้นี่คือแสดงว่าเขาพร้อมที่จะ ออก ออกหัวนะครับ ภาษาอีสานก็คือว่าลงหัวนะครับ คำว่าลงหัวนี่ก็คือหัวของเขาจะเยอะ นะครับในลักษณะที่ว่า มันจะแตกออกในลักษณะของคล้ายๆขมิ้นนะครับนะ นี่ฮะสำหรับลำต้น เอ่อสำหรับท่านไหนที่ไม่แน่ใจนะครับก็ให้ปรึกษาผู้รู้ก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้อย่างไรนะครับในปริมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอ แนะนำนะครับว่าวิธี ใช้ใบในการต้ม เราจะทำอย่างไร นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังวิธี การใช้ใบของว่านริดสีดวงกันเลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านโศกแมว นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของว่าน ว่านริดสีดวงนะครับอันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนคือเขาเรียกว่าว่านริดสีดวงนะครับสำหรับลักษณะของใบดอกลำต้นและหัวก็ให้ เอฟ ซี ไปดูคลิปก่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการต้มนะครับและวิธีการที่เราจะไปเอาใบของว่านริดสีดวงเนี่ยมาต้มนะครับก็ให้ไปเก็บวันอังคารเหมือนเดิมนะครับการเก็บว่าน ลักษณะ คืออย่าให้เงาของเราไปทับต้นว่านนะครับสามวิธีการเอานะครับก็มีกลวิธีที่เอานะครับที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปต้นๆยาดีพยาธรนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของว่านริดสีดวงนะครับ หน้าหน้าฝนนะครับว่านจะไม่มีหัวหรือว่ามีหัวก็น้อยนะครับ โบราณโบราณเขาบอก ก็คือต้องใช้ในส่วนของใบนะครับมาต้ม นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอเข้ามานะครับที่ผมจัดให้นะครับผมก็จะจัดให้ไปเป็นบางรายนะครับในช่วงหน้าฝนเพราะว่า ว่านเนี่ยถ้าเราตัดใบเขาก็จะไม่มีหัว จุดประสงค์ของผมที่จะส่งหัวก็คือต้องการให้ เอฟ ซี ได้ไปเพาะไปปลูก เอาไว้กินรักษาริดสีดวงด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่าวนิดเผาไทยขาขอต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ หมอยานะครับในลักษณะนี้คือโดใช้มากับตัวเองแล้ว หายนะครับได้ผลแล้วก็ญาติพี่น้องอยู่ข้างเคียงนะครับก็หายนะครับไม่ว่าเป็นริดสีดวงทวารหรือริดสีดวงจมูกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ เอฟ ซี เมื่อได้ยาว่านว่านว่านตัวยาว่านไปแล้วนะครับก็ ผมจะส่งให้นะครับตามตำราก็คือสามใบสามใบทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ใช่ว่าใบเล็กใบใหญ่ ต้องเป็นใบเล็กต้องเป็นใบใหญ่นะครับสามใบในที่นี้ก็คือสามใบเท่านั้นจะเป็นใบเล็กและใบใหญ่ก็ตามนะครับต้องใช้แค่สามใบเท่านั้นนะครับบ่าวนิดก็จะทำการล้าง ให้สะอาด ในระดับหนึ่งนะครับเมื่อท่านได้ไปนะครับก็ต้องแกะทำความสะอาด นะครับพอทำความสะอาดแล้วต้มให้สุกนะครับย้ำนะครับให้สุกจะเป็นหม้อดินหรือการน้ำร้อนก็ตามต้มให้สุกน้ำแรกนะครับก็ถ้าไม่ได้ไม่ดื่มยิ่งดีนะครับก็รินทิ้งไปนะครับส่วนน้ำที่สองก็ต้มให้สุกอีกนะครับต้มให้ยาสุก แล้วใช้ผ้าขาวบางกรองนะครับกรอง กรอง เสร็จแล้วให้ดื่มเช้าเย็นวันละแก้วพอนะครับจะก่อนอาหารหลังอาหารก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะหัวสดนี่เราสามารถทานได้เลยนะครับตัวยาจะมีลักษณะขมนิดนึงนะครับถ้าเป็นหัวจะขมมากนะครับ ในหน้าแล้งนะครับหรือประมาณปลายๆธันวามกราเนี่ยจะมีหัวส่งให้ เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่จำเป็นบ่าวไทยขาจะไม่ส่งใบให้ เด็ดขาดนะครับเพราะว่าต้องการอยากได้หัว และทีนี้สมมติว่าที่เราปลูกนะครับมีใบแห้งนะครับอันนั้นก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวยามันอยู่ในนี่แล้วพอมันแห้งก็เก็บไว้ในที่ร่มเช่นเดียวกันนะครับพอจะเอามาต้มก็นำมาแค่สามใบแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ต้มให้สุกอย่างอย่างที่ผมพูดในต้นคลิปนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อผมส่งไปให้สามใบนะครับมันจะมีหนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะฮะ แล้วผมก็จะมัดเป็นมัดนะครับก็ให้ เอฟ ซี ใช้มัดเนี้ยมัดเนี้ยต้มก่อน นะครับต้ม ส่วนที่เหลือ ก็แกะแล้วก็เอาไปผึ่งแดดไว้ไม่ใช่เอาไปผึ่งลมไว้นะครับเอาไปผึ่งลมไว้ในลักษณะในร่มนะครับเพื่อที่จะ รอรอรอมัดนี้มันจืด พอมัดนี้จืด เราก็เอาเอาใบนี้ชุดนี้ไปออกไปทิ้งไว้ข้างนอกนะครับแล้วก็ ใช้ใบต่อไปในการที่จะ ต้มยานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถามว่าทานนานไหมนะครับ ก็ไม่นานนะครับ ถ้าสมมุติว่า ตัวยาตรงนี้มันถูกกับ โรคริดสีดวงแล้วก็ถูกกับธาตุของเราเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวันก็จะเห็นผลในลักษณะของการยุบลงนะครับ แล้วก็ไม่หายปวดดีขึ้น ถ้าอย่างนั้นคือให้ทานต่อนะครับ แต่ถ้าทานแล้วไม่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 หายดีนะครับ ไม่หายดี เอฟ ซี ต้อง ลักษณะคล้ายๆว่า ต้องปรับเปลี่ยน ถ้าทานหมดทั้งสามมัดนี้นะครับ ไม่ถูกกับโรคตัวเราเองแล้วก็คือต้องหายาตัวใหม่แล้วนะครับ หายาตัวใหม่มาทาน คือมันจะไม่เหมือน เอ่อ ยาแผนปัจจุบันนะครับ เพราะว่าพวกนี้ มันคล้ายๆว่า มันจะอยู่ที่ธาตุของเราด้วยนะครับ ว่าธาตุของเราเป็นธาตุดินน้ำลมลมหรือไฟนะครับ ก็ อันนี้ผมก็จะส่งให้ เอฟ ซี ทาง ขอนแก่นหรืออะไรนี่แหละครับจำไม่ได้นะครับเพราะเขาที่เขาทักมานะครับ ผมก็จะทำมาให้อย่างนี้ จะใช้ใบมัดไหนต้มก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่า กลับไปแล้วเอาได้รับสินค้าแล้วก็ล้างอีกหน่อยนึงนะครับ ล้างอีกหน่อยนึง ให้มันสะอาดนะครับ ถ้าเราจะพูดจริงๆแล้วนะครับ ที่บ้านผมนะครับ เปิด เอ่อเขาเรียกว่า วิเปิดเอ่อเป็นค่าครูนะครับสามมัดอย่างนี้นะ หนึ่งร้อยบาท นะครับสามมัดหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นหัวก็ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งชุดรวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยแต่อันนี้ผมจะส่งให้ เอฟ ซี ที่ขอมาโดยผมจะออกค่าส่งเองนะครับแล้วก็ เอฟ ซี รอรับทานที่บ้านได้เลยนะครับทำตามคลิปที่ผมแนะนำนะครับคือวิธีการต้ม นะครับวิธีการดื่มอ่าลืมไปทีนี้สุดท้ายนะครับของแสลงนะครับก็คือหนึ่งของหมักของดองสองแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนอย่างอื่นไม่มีครับสองอย่างเท่านั้นที่จะ แสลงนะครับขอเอาไว้ก่อนพอหายเสร็จแล้วค่อยดื่มค่อยกินได้นะครับอะไรก็ได้ไม่มีปัญหานะครับนี่คือตัวยา โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำการต้มนะครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็ถามเข้ามาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ